ไม่กูเห็นมึงอ่ะวิ่งมาฆ่ามันต่อหน้ากูเลย
ก็เป็นพี่คิงแล้ว
โอเคครับผมก็สวัสดีชาว Free Fire ชาวฟีฟ่าชาวคอนด้าชาวพีบีชาวพอยแบงค์ชาวเลซิตี้กันด้วยนะครับ ก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับคือวันนี้นะครับทุกคนเราก็มาอยู่กันในเกม Among Us กันอีกแล้วนะครับทุกคนคือวันนี้นะครับทุกคนพี่เนี่ยเขาจะมาเกรียนมาลีเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าตอนนี้นะครับมาลีเนี่ยมัน stream Among Us อยู่นะครับแล้วมันมาชวนพี่เล่นกับคนใน ที เอส นะครับคือมัน stream ปุ๊บแล้วมันมาชวนเราเล่นแล้วทีเนี้ยคือทุกคนก็น่าจะดูจอมันแต่ว่าผมเนี่ยจะบอกให้ทุกคนเนี่ยห้ามดูเพราะมันจะไม่สนุกนะครับโอเคนะครับทุกคนไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงแล้วเดี๋ยวเราไปเกรียนไอ้ตากันเลยนะครับทุกคนไป เอาไอ้กดเลยเปล่า
พี่เกินไปป่ะเนี่ย
อ่าโอเคโอเคปิดไมค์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 
ปิด
ปิดไมค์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 เลยปิดไมค์เลยทุกคนปิดไมค์เลยมาครับทุกคนคือตอนนี้นะครับมาลีเนี่ยมัน stream อยู่ด้วยนะครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะกวนมันปั่นมันให้หัวร้อนไม่ว่าผมจะเป็นผีหรือจะเป็นคนนะครับ โอ้ผมเป็นเฮ้ยผมเป็นคนผมเป็นคน
ไอ้เหี้ยคิงคนแรกนี่นี่
ใครเป็นผีวะ เฮ้ย อ้าวไอ้มาลีฆ่ากูไอ้มาลีฆ่ากูไอ้มาลีฆ่ากู ได้มาลีฆ่าผมนะครับทุกคนไม่เป็นไรครับผมให้มันโอกาสมันหัวล้อก่อนนะครับเดี๋ยวผมให้มันเดี๋ยวผมคอยดูนะทุกคนดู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 มันฆ่าผมนี่
ศพแรกเลยมึง
<laughs> ได้ ได้ตาได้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 
โอ้
เมื่อกี้เห็นไอ้นัทครับเมื่อกี้เห็นไอ้นัทครับ
นี่ตอแหล
เมื่อกี้ผมเห็นพี่มาลีครับพี่มาลีเดินตามผมอยู่
เดินตามพ่อมึงไอ้หลุยควายกูซ่อมไฟอยู่ข้างล่าง
พี่เป็นเพื่อนลีทำอะไร
ผมต้องปิดไมค์นะเพราะผมผมตาย
พี่คิงตาย
พ่ออะไรกูทำอะไรอย่าปัญญาอ่อนกูซ่อมอยู่
เห็นพี่มาลีอ่ะทำผม
เอาแล้วแต่
กล้องวงจรปิด
ผมเห็นพี่มาลี
อย่าอย่าโหวตมั่วถ้าไม่ใช่กูเตะหน้าไอ้หลุยอย่าโหวตมั่วตั้มขอร้องอย่าโหวตมั่ว
พี่มาลีอยู่ตรงเนี่ยอยู่ตรงห้องขวามือแล้วผมดูกล้องวงจรปิดอยู่อ่ะ
มันไม่มีครับกล้องวงจรปิดไม่มีครับ
เออ
ไม่มีครับอย่าตอแหลครับ
เห็นเลยพี่ตาพี่จะมัน
อย่าตอแหลครับอย่าปัญญาอ่อน เอางี้ไอ้นัทไอ้คอนเน็กกูขอไอ้ตั้มทีหนึ่งน้องชายพี่
ไอ้นัทมึงเชื่อ
ไอ้นัทไอ้คนไอ้โคแนนไอ้นัทน้องชาย
พี่มาลีมึง
แค่นั้นแหละ
พี่มาลีกูพูดแล้วนะ
มาไอ้แคนนอนพี่ขอ
ในฐานะที่พี่ตั้มเป็นหัวแคนเก่าของผมผมขอเชื่อใจพี่ตั้ม
เฮ้ยอย่าไป
เต็มกราฟ
พี่ตาบุญไอ้เนี่ย
ใช่ไหม
พี่ตาพี่ตาเป็นนะพี่ตาเป็น
ไอ้ตาเต็มกราฟไอ้ตา
นี่
เออ
นี่
เป็นไงอ่ะ
ควรดูดู stream ไอ้เหี้ยน่าเบื่อควรจะดู stream
ตามึงวิ่งมาฆ่ากูอย่างนั้นใครเขาเห็นนะเนี่ยกูพูดจริง
ใครเห็นอะไรกูยังไม่ได้ฆ่าอะไรวิ่งฆ่าอะไรเลย
มึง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 วิ่งฆ่ากูจริงๆมึงวิ่งฆ่ากูง่ายๆเลยไม่เนียนเลยตาไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่มา
กดเลยพี่กดเลย
ควายแม่
ก็ปิดไม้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 
แป๊บนึงผมหลุดแป๊บนึง
ไอ้เหี้ยหลุยออกไปเลยออกไปเลยไปไกลๆเลยไอ้หลุยปัญญาอ่อนอะไรกูก่อนปะบานแม่ง
ไอ้หลุยโดนแบนเอาไอ้เหี้ยไปแบนไปแบนหลุยทำไมอ่ะโอ้มามาเงียบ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 ผมเป็นผี
แม่งตายนี่หลุยเหี้ย
โอเคมีห้าคนนะครับ
มันเป็นไรอ่ะ
หามีแก้ว
อ้าว
มีห้าคนผมจะไม่ฆ่ามาลีนะครับผมจะปั่นผมต้องใช้ skill ตอแหลผมก็ยังเล่นเกมนี้ไม่ค่อยเป็นนะครับทุกคนแต่ถ้าผมฆ่าตรงนี้ไม่ได้แน่นอน อุ้ย ชื่อมีคนเห็นผม
ฮัลโหลครับคืนเดียวสองศพเลยเหรอ
เมื่อกี้เมื่อกี้ผมเห็นพี่เมื่อกี้ผมเห็นพี่ตาเดินเดินทำอะไรแถวแถวผมอ่ะเมื่อกี้
กูซ่อมครับกูซ่อมครับ
กูไม่รู้นะเว้ยว่าใครกูไม่รู้ว่าใครแต่ว่า
ไอ้คิงอ่ะแต่กูเห็นไอ้คิงอยู่กับไอ้ไอ้แบงค์โตอ่ะไอ้แบงค์โตอ่ะ
ไอ้แบงค์โตไอ้ไอ้ไอ้แบงค์โตใช่กูอยู่กับมันแล้วมันก็เห็นกูเห็นมึงอ่ะฆ่าต่อหน้ากูเลย
ก็ตายแล้วทีนี้กูเห็นมึงเดินอยู่
ไม่กูเห็นมึงอ่ะวิ่งมาฆ่ามันต่อหน้ากูเลย
ฆ่าอะไรกูซ่อมอยู่
ไม่กูคิดว่าไม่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 
แปลกพี่มาลี
ไม่มึงฟังกูนะเว้ยอ่ะเดี๋ยวกูจะเล่าเดี๋ยวกูจะเล่าเดี๋ยวกูจะเล่าเทคเทคนิคการนี้นี่ก่อนอ่ะกูอยู่ห้องกูอยู่ห้องแอดมินใช่ไหม
น่ะลนลน
กูอยู่ห้องแอดมินแล้วกูเดินไปไก่บางโตพอกูเดินไปไก่บางโตปุ๊บไอ้ตาวิ่งสวนมาแต่กูวิ่งไปไอ้บางกูกลับมาไอ้บางโตตายคิดว่ายังไง
อ่ะแล้วทีนี้เมื่อกี้กูเดินไปซ่อมกูไปยิงอวกาศอยู่กูซ่อมยิงอวกาศแต่กูเห็นไอ้บางโตไปไก่คิง
อ่ะ
ไอ้ไอ้อยู่ดีๆกูกูเห็นกูเห็นไอ้คิงเดินเดินมาปุ๊บมีคราบเลือดแล้วกูเห็นไอ้ศพไอ้เนี่ยนั่นเป็นกระดูก
มันมีมัน
กูเดินเอางี้อ่ะใช้คนอื่นบ้างอ่ะไอ้นัทคิดว่าใคร
ผมว่าพี่มาลี
ไอ้เองลองเล่าทำไมถึงเป็นพี่มาลี
เพราะว่าถ้าเกิดพี่พี่ไปตรงนั้นได้อะพี่จะฆ่าปุ๊บแล้วก็วิ่งหนีไปไปไปทำตรงนู้น
โอ้โหสุดยอด
ใช่ผมผมอันนี้อันนี้ผมเกิดการคาดเดาผม
และไอ้นี่ไอ้นี่ไปโหวตโหวตหีโหวตแตดอะไรเนี่ยฮะ
เอางี้
โซเยอร์
แต่แต่กูคิดว่ามาลีสำหรับกูนะกูคิดว่ามาลี
เออผมคิดว่าพี่มาลี
กูคิดว่ามาลีเป็น
โอเคฝากสารต่อด้วยแล้วกัน คนโง่ฝากพี่ฝากสารต่อด้วยนะ
เอาเท่ากันเลยอ่ะ
เอา
โอเคไอ้นัทเหมือนกันเลยคิดว่าไอ้นัทเอ็กเหมือนกันเลยไอ้เหี้ยกูว่าไอ้นัทเอ็กแน่นอนเลย
มาครับทุกคนเดี๋ยวผมเนี่ยจะไปไล่ค่ายตาเลยนะครับเอาให้มันหัวร้อนเลย
เนี่ยเนี่ยมันรอมันรอครับผมเฮ้ยน่ะน่ะน่ะ ผมยังไม่ไปไหนด้วย
เดี๋ยวผมจะวิ่งวิ่งไล่ตาวิ่งไล่ตา
เห็นไหมมันมันจะรอผมมันจะรอผม
Why are you running? Why are you running?
มันกลัวอะไรผมขนาดนั้นวะไอ้ตา
ผีมาโกโก้ไว้ว้าวเดินหนีก่อน ไอ้คิงไอ้คิงเป็น
โอเค ผมฆ่าแล้วหนึ่งศพนะครับทุกคนแต่ยังไม่ฆ่าไอ้ตา คุยกูเห็นจ้าจ่าเลยไอ้เหี้ยตา กูเห็นไอ้ตาจ้าจ่าเลยจ้าจ่าเลย
มีมี
ไอ้เหี้ยกูเห็นจ้าจ่าเลย
กูมาไอ้เหี้ยขี้ข้าไอ้นั่น
ไม่ใช่อ่ะ
เชื่อพี่
กูว่าไม่ใช่อ่ะ กูเห็นไอ้ตาจ้าจัดเลย
ไอ้คิงเชื่อพี่ไอ้นัท
ตาอันนี้กูพูดจริงๆว่าเป็นมึงจริง
โทษผมกดผิดพี่
เออโทษทีคิงเออ
ไอ้เหี้ยเอ้ยกดผิดไอ้เหี้ย แป๊บนึงผม
โง่ควายเห็นไหมไอ้นัท
ยึดแม่โง่
ๆไม่ใช่อ่ะ
ไม่ใช่ยังไงครับ
คนเริ่มลมเสียแล้วยึดแม่
ไอ้คิง
เล่นอะไรก็งุนงิดไปหมดเลย
มาครับทุกคนผมขอให้ผมเนี่ยโอเคผมเป็นใครผมเป็นไก่ไอโคนันนะครับมาทุกคน <coughs> มาลีหน้าหีไอคนนี้น่าจะเป็น เอฟ ซี มาลีนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะฆ่ามันก่อนเลย โอเคคอนเนอร์อยู่นี่ มาลีอยู่ข้างล่าง โอเคมาลีอยู่นี่ มันรวมตัวกันเลยมันรวมตัวกันตรงนี้ป่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวมาลีโดนกูเดี๋ยวมาลีโดนกูเดี๋ยวมาลีโดนกู โอเคผมฆ่าแล้ว ผมอยากรู้ว่ามาลีมาลีจะพูดว่าไง
เฮ้ยเฮ้ยมึงฆ่าต่อหน้าต่อตากู
เว้ยไอ้เหี้ยกูยังน้อยกูก็อยู่กับสัตว์
เฮ้ยเฮ้ยมึงฆ่าต่อหน้าต่อตากูเลยเหรอไอ้เด็กเหี้ย
กูคิดว่ามาลีเป็นนะเอ้ยมาลีมันตาย
เป็นพ่อมึงกูตายไอ้หลุยไอ้มั่ว
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเนี่ยไอ้คนนั่นน่ะไอ้เชี่ยฆ่าต่อหน้าเออผมผมว่าไอ้มาลีหน้าหีอะไรเนี่ยมันกดเนี่ย
ไอ้คิดว่าใครเป็นกัน
มึงมึงมึงด่ากูหรือเปล่ามึงไม่ต้องอ่านชื่อเต็มหรอก
ไอ้ตากูคิดว่าไอ้ใครคิดว่าไอ้
ผม
อ่ะไอ้ใครคิดว่าไอ้มาลีหน้าหีเนี่ยเป็น
เฮ้ยมึงจะอ่านชื่อเต็มทำไมอ่ะ
มาลีหน้าหีเป็นพี่
มาลีได้หี
ไม่ใช่ ไม่ใช่พี่ไอ้
เอางี้มึงคิดว่าใครเป็นในนี้อ่านชื่อแค่นั้นแหละ
มาลีหน้าหีพี่
โอ้ยเลยละกัน
เออเออตาตาครับ มาลี
ใช่
เออไอมาลีไอใครออกว่าอ่านดิ
มาลีหน้าหีเป็นต่อ
ไอ้หลุยมึงหลายทีละ นะเวลามากูจะต่อยแม่งเลือดกบปากไอ้สัตว์นรก
เออเรียบร้อยกูชนะเย้
โอ้กูบอกแล้วไอ้เหี้ยเป็นไงอ่ะและไอ้เหี้ยนั่นฆ่าต่อหน้าต่อตากูด้วยไอ้สัตว์ ควยไอ้เหี้ย
เข้าไปได้วะ
เอามาไปเปลี่ยนห้องเปลี่ยนห้องมาเปลี่ยนห้องมากดเลยนะกดเลยนะ
เลย
โอเคเงียบเลยเงียบเลยเงียบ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  มา ทุกคนครับ
ขอเล่นเป็นงานเป็นการอ่ะ
มาลีมันกำลังหัวร้อนแล้วนะครับทุกคนตอนนี้มัน stream อยู่มันหัวร้อนจัดเลยโอเคผมไม่ได้เป็นถ้าผมไม่ได้เป็นไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวผมจะปั่นไอ้ตาเนี่ยจนหัวร้อนแบบ บ้าๆบอๆเลยนะครับทุกคน มา เฮ้ยเฮ้ยโอเค ผมมันแดกอะไรอยู่ไอ้ตะเดี๋ยวผมทำ quest ก่อนนะครับทุกคน โอเค โอเค เสร็จแล้วหนึ่ง quest นะครับคือจริงๆอ่ะเกมเนี้ยผมก็ไม่ได้เล่นเป็นอะไรมากนะผมแทบจะไม่ค่อยรู้เรื่องด้วยนะครับเพราะว่า พอดีว่ามันเป็นเกมตอนแหลทุกคนพี่พี่ไม่ค่อยตอนแหลไงพี่เป็นคนจริงใจนะครับทุกคน โอเคงั้นเดี๋ยวเราปั่นเลย เริ่มเผด็จการปั่น
กดทำไมครับ
กูเห็นไอ้ตามุดท่อต่อหน้าต่อตาเลยต่อหน้าต่อตาเลย
อะไรอ่ะ
เมื่อกี้ผมเห็นผมเห็น
ผมแกล้ง
กูกูเห็นเลย
ไอ้กูยังไม่มุดเลย
กูกูกูเห็นต่อหน้าต่อตาจริงๆตามึงมุดท่อต่อหน้าต่อตากูจริงๆเออ
ผมเดินลงไปห้องแอดมินปุ๊บ
ทุกคนครับเล่าเรื่องหน่อยครับ
อ่ะเอางี้
เอาดีๆดิเอา
เดี๋ยวกูเล่าเรื่องเดี๋ยวกูเล่าเรื่องนะกูเมื่อกี้กูเดินมาต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กไปทำ quest ไอ้ไอ้ตาก็เดินตามกูต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กเหมือนกันพอเข้าใจปะและจากนั้นพอกูทำ quest อยู่ไอ้ตามุดท่อ
มีพยานไหม
อ่ามีพยานไหมกูไม่รู้นี้แต่ว่ามันมีคนมุดท่อจริงไอ้ตา
เรียกพี่ตาเลยจบ
ผมไม่เห็น
ไม่เข้าตาเรียกแม่งเลย ไม่เข้าหน้า เข้าหน้าไม่เข้าหน้ากูไม่ชอบ
กูไอ้คิงเชื่อกู
ไม่แต่
เออนั่นแหละ เต็มกราฟกูดูจากทรงเต็มกราฟ
กูไม่ชอบหน้าพี่
โอ้โห โอเคฝากสารต่อด้วยนะครับ ถ้ากูไม่ใช่ก็ฝากสารต่อเบอร์หนึ่งด้วย
แต่ไม่ใช่ผมก็เป็นพี่คิงนะ
ฝากสารต่อด้วย ผมเสียอะไรเฮีย
กูเดินงับต่อหน้า
ไม่ตากูเห็นมึงกินข้าวอยู่อ่ะมึงบอกว่ามึงกำลังกินอะไรจ๊อบแจ๊บจ๊อบแจ๊บอ่ะ
กระต่ายครับจอดแล้ว
โอเคเดี๋ยวผมทำ
ตอแหลไอ้เฮียหลายศพแล้วกี่ศพอ่ะที่มันทำเป็นศพอ่ะ น่าเบื่อ เนี่ยเนี่ยเนี่ยดูดูปากตอแหลของกูเปิดมาอยู่เปล่า ดูปากตอแหลของมันนะครับดูนะ เนี่ย
ตอนนี้นะครับ
เนี่ยมันเป็นเดินมันทำเป็นเดินแบบเนียนอ่ะ
มันเดิน
เดินนะเขาไอ้เหี้ยแต่ที่ไหนได้ตัวเองเป็นไอ้เหี้ยรอวันฆ่า
มันไม่ฆ่าผมนะทุกคน
ยาว
โอ้โห เละ
ว่าแล้วไอ้เหี้ยไม่เดินเข้ามาทำไมวะ
พร้อมยังเฮ้ยเข้ามายังอ่ะ
น้องเชื่อผม
เกมเต็มไอสัตว์
โอ้ช้าตั้ม
เอาก็ผมค้างอยู่ห้องเก่าอ่ะ
ออกไหมออกไหม
ว่าไงคะเพื่อนเลิฟ
ออกไหมพี่คิง
ไม่ต้องหรอกไม่ต้องเลย
มาเลย
นั่นแหละ
เอาแล้วใครมาคนนึงเนี่ย
ไม่รู้อะมาลี
อะไรยินแบบนี้ใคร
มันมีคนชื่อจริงตะมันมีคน
ไอ้เหี้ยบิ๊กเกตตลกไอ้เหี้ยบิ๊กเกตตลก
มีจริงพี่มีจริงพี่ E M A M อ่ะ
ไอ้หลุยลองอ่านดิไปว่าอะไร
E M
วันถัดไปไอ้สัตว์นรกมึงอย่าแอค แม่งด้วย
ก็มันชื่ออย่างนั้นอ่ะพี่
ชื่ออะไรหลุย
อีแมม
เจอไอ้เหี้ยหลุยกูจะต่อยแม่งด้วยกูจะต่อยทั้งแม่ด้วย
ผมไม่ได้เป็นอีกแล้วว่ะทุกคน โอ้มาถึงเป็นในนี่เลย ผมใส่หลายตามแม่งเลยดีไหมเนี่ย สองสามห้าสี่ โอเค อีกอันนึงอีกอันนึงขึ้นไปขึ้นไปเปลี่ยนออกซิเจนหน่อยครับ โอเคก่อนปิดกูมาเลยแล้วกัน เฮ้ยไม่ได้ เอางี้ไหมทุกคนเราเข้าเข้ากระบวนการเดิมเลยคือปั่นมา
เออ ผมเห็น
ศพอ่ะผมเพิ่งไป ผมเพิ่งไปอยู่กับนัท
เออแล้วใครใครแหม่มวะเนี่ย
ใครแบบมา
เฮ้ยไม่ต้องย้ำกันให้หรอก เอางี้ถ้ามันชื่อให้เรียกเป็นสีแล้วกัน
อ๋อ
พี่พี่
ใครฆ่าใครฆ่า
ซ่อมไอ้นี่อยู่ โอ ทู อยู่ครับ
ใครฆ่าสีน้ำเงินครับ
ผมก็ซ่อม โอ ทู อยู่กับ
อ่าใช่กูก็ซ่อม โอ ทู
กูดาวน์โหลดอยู่นะครับเมื่อกี้ผมไปซ่อมดาวน์โหลดไฟล์ครับ
ผมเห็นผมเห็นผมเห็น
ทำไมไปซ่อมดาวน์โหลดไฟล์
เฮ้ยใครฆ่าอีแม่มวะ
เอาเฮ้ย
ไอ้หลุยมึงอยากกูส้นตีนได้ไหม
เออใครไปฆ่าอีแหม่มวะ
เดี๋ยว ในในเมื่อคนส่วนใหญ่เขาแก้ออกซิเจนกันทำไมพี่มาลีไปโหลดไฟล์อ่ะ
อย่าพูดมั่วครับคือผมไม่ผมไม่ทำ quest ผมมี quest อยู่จุดนั้นพวกคุณก็แยกกันไปผมก็ไปตรงนั้นไง
พี่มาลียืนนานนะแปลกๆนะ
เออพี่
จริงๆกูว่ามาลีแปลก
ๆเออ
ปกคนปกติอะไปแก้ออกซิเจนแต่พี่เบลไปทำอะไร
พูดทีละคนพูดทีละคนไอ้ตาคิดว่าใคร
กูว่า ไอ้บอส
เอาบอส เออเอา
ไอ้บอสเงียบสุดมึงเชื่อกูถ้าไม่ใช่โหวตกูรอบหน้า
โอเคเอางี้งั้นเงียบทุกคนทุกคนคิดว่าใครโหวตคนนั้นจบอ่ะเงียบกูโหวตแล้วกูโหวตแล้ว
เพราะพี่มาลี
อย่าพูดไม่ต้องพูดอ่ะกูคิดว่าไม่ใช่มารีแล้วกันตอนนี้มารีไม่ออกแน่ไม่ออกแน่นอน
โอ้
ไอ้มารีไม่เป็นด้วย
ไม่ออกเนี่ย
ทุกอย่าง
ใช่หลุย
ไอ้มารีไม่ออกแน่นอนเต็มกราฟเลย
ทุกคนโหวต
เมื่อ
ทุกคนมั่นใจในตัวพี่มาลี
พี่มาลีกางเกงสั้นอะทำไมเป็นอย่างนั้นอะ
เอ้า เรื่องห่างพี่
เรียบร้อยใครขังเรา
ไม่รู้
ปิดไมค์ดิพี่
แต่แต่ตอนนี้อยู่กัน
ปิดไมค์ดิ
ฆ่ากันเลยในนี่เนี่ยของช่องเข็งเลย
เอ้าไอ้เหี้ยใครขังวะ ผมคิด เป็น เป็นไอ้บิ๊กนะครับคนชื่อบิ๊กนะครับผมคิดว่าเป็นคนนั้นนะ เพราะว่าเอ้ย เอ้าชนะชนะละไอ้เหี้ยผี ตามเข้ามาครบยังอ่ะ
ครบแล้วพี่ครบเลยพี่กดเลยกดเลยพี่กดเลย มันดีไหวเฮีย
ปิดไมค์ปิดไมค์
มาปิดเสียงนะ
ขอให้ผมเออ ผมเป็นผีนะครับทุกคน มา เราปั่นได้แบบสุดๆแล้วครับทุกคนหลุยเอ็กดี โอเคนะครับทุกคนเราฆ่าหนึ่งตัวแล้วนะครับก็คือฆ่าหลุยไปแล้วนะครับ โอเคเหลือใคร เดี๋ยวเราไล่ฆ่าไอ้นี่ฆ่าเลยถ้ามึงฆ่าได้มึงฆ่าเลย เดี๋ยวผมจะฆ่ามาลีเลยนะครับทุกคนมาลีอยู่ไหนวะ หรือว่าเราเราเราจะเรียกโหวตดีวะ เราเรียกโหวตดีวะ
Welcome back.
กับตากับตากูเลยกับตากูเลยกูพูดเลยกูเป็นคนเรียกโหวตนะกับตากูเลยฟังกูนะเว้ยมึงฟังกูไอคนชื่อป้าแหม่มอ่ะเป็น กับตากูเลย กับตากูเลย
เออผมเชื่อพี่ผมเชื่อพี่
กับตากูเลยไอ้ตาคิดว่าไง
ป้าแหม่มมาเป็น
ใช่ป้าแหม่ม
กูก็อยู่ข้างไอ้คิง
ป้าแหม่ม
จริงๆป้าแหม่มเป็นกูคิดว่าป้าแหม่มเป็น อันนี้แค่ความคิดกูนะถึงถ้าถ้าไม่ถูกก็อย่าเพิ่งโทษกูนะเพราะว่ากูเห็นมันวิ่งออกมาจากห้องนั้นจริงๆ
โอ้โอ้
โอ้ผิดว่ะไอ้เหี้ยโทษว่ะโทษว่ะอันอันอันนี้กูโทษจริงๆ
โอ้ป้าแหม่มมันเป็นใครวะ
ไม่เป็นไรพ่อมึงนะใครอะใครใครตั้งชื่ออะ
ว่าคนดูพี่
ใครตั้งชื่อว่าป้าแหม่มวะ
มาลีอยู่ไหนวะนี่มาลี
ตั้มไอ้คิงไอ้ตั้มไอ้คิงเดินมาตามผมมา
โอ้โอ้
เมื่อกี้เมื่อกี้มัน
ไม่รู้ผมผมผมอยู่
สีเขียวอ่ะตัวสีเขียวอ่ะ
สีเขียวพ่อมึงจะตลกไอ้เหี้ยคนคนไหนปั่นไอ้คนนั้นน่ะเป็น
อ่าโอเคโอเคอ่าเอางี้เอางี้อันนี้อันนี้อันนี้มึงโหวตเล่นใช่ไหมมึงโหวตมึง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 โหวตเล่นใช่ไหม
เออ
เอาโหวตเล่นอ่ะกด skip โหวตกด skip โหวตไม่เป็นไรกด skip โหวตเลย
เออ
กูแต่กูคิดว่าไอ้หัวไอ้หัวเขียวๆอ่ะมีโอกาสอยู่
ผมว่าใช่นะ
มาต่อเลยต่อเลยต่อเลยไม่ต้องปิดไมค์ก็ได้ แต่แค่ไม่ต้องพูดกัน มาต่อเลยนะต่อเลยต่อเลยมา
เหนื่อยไหมมันมันเดินไปไหนอ่ะมันจะฆ่าผมอยู่ เห็นไหมมันจะเดินลงมามันมาแล้วผีมากลับบ้านก่อน
ไอ้ฆ่ามาลีแม่งไอ้สัตว์ ตะแดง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 วิ่งไปไหนวิ่งไปไหนวิ่งไปไหน ฆ่าแม่ง
Oh hell no.
อุ้ยกับตาเลยสัตว์
มันลืมปิดมา มันลืม
ใครอ่ะ
ไอ้คิงขากู
Microphone muted.
ใคร
อันนี้บทกูกูลืมปิดไมค์ด้วยกูลืมปิดไมค์ในใน ที เอส อันนี้กูเป็นผีอะกูยอมรับอ่ะเอออันนี้กูอันนี้กูกูกูลืมปิดไมค์ด้วย ไอ้พลาดว่ะ
อยู่อยู่กันเป็นกลุ่มนะอาจารย์นี้
โอ้
กูสงสัยสีส้มอ่ะ
โอเคนะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกด subscribe พี่ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมโคตรคือแบบโคตรฮาจริงๆนะครับผมไปแล้วทุกคนสวัสดีครับ